นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ ยังให้กำลังยังสนับสนุนพี่โอมกนองศักดิ์เหมือนเดิมโพตามนะครับเนาะครับกาเอ้ากสิได้มาให้น้องให้นงตัว ฝากสื่อเสียงกับพี่น้องบ้านเฮาบ้านปะเก่าคือเก่าเด้อโอมกนองศักดิ์ถึงปีนี้บ่ได้เฮ็ดวงใหญ่ แต่ว่าก็ยังรับรำสิ่งลำอิเล็กโทนลำสิ่งคอนเสิร์ตรับตลอดนะครับเนาะปีนี้ก็รู้สึกว่างานสุกชุ่มหลายงานหลายจริงๆครับผมนับตั้งแต่วันที่30ไปจนถึงวันที่5มีนัดกับเพื่อนสาวนะครับน้องๆไอเพื่อนรัดนะครับมาจากต่างประเทศว่าไงจ๊ะ โอ้ยเชิญเมา อัน ไอ้เจ้าเตรียมไปเด้ออยู่ใน YouTube มีอยู่วันนี้พี่เชิญเมาครับ ครับผมถ้าผมมีก็จะค่อยเอาโทรศัพท์ไปเสียบนะครับเนาะครับมื้อนี้นะครับเนาะเป็นวันคริสต์มาสเป็นศาสนาคริสต์นะครับเนาะผมก็เลยอยากเป็นตัวแทนของเจ้าภาพของเสียใจและน้องนิดไม่ว่าเราจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะครับเนาะเพิ่นสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะครับเนาะครับเฮาสิเป็นศาสนาใดก็สร้างขอให้เป็นคนดีเป็นคนทำตัวดีนะครับครับผมอ่ะฟังผลงานเพลงซาๆซึ้งๆไปก่อนจาก หนึ่งผลงานเพลงหรือว่าสองผลงานเพลงหลังจากนั้นก็สิยาวให้โยกใหญ่เสียใจ เตรียมไว้เลยเนาะเพื่อนฟัง ผลงานเพลงนี้ฝากชื่อเสียงเจ้าของครับผม ขอเอฟเฟกต์ในเด้อป่าเด้อ10 นิ้วพนมก้มกราบแฟนเพลง ที่ให้ความเป็นกันเองขอฝากเพลง ลังลอยลมมา ด้วยความคิดถึง และเสียงด้วยแรงเมตตา ที่แฟนเชียร์ผมเรื่อยมา กลับวันพาทุกคนด้วยใจ สาวติ้มสาวต้อยน้องกลอยจันแรมน้องนิดน้องชวนน้องแอมที่ช่วยแถมกลองพวงมาลัย ขอบคุณอีกครั้งแฟนฟังที่ อยู่ไกลๆถึงไม่มีมาลัยส่งแรงใจช่วยผมก็พอ ฟ้าลิขิต ให้โอมาเป็นนักร้อง ด้วยคำทำนองที่เปล่งออกมานั้นนอง ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ประจบสอพอขอบคุณที่ตั้งตารอ สุขเถิดหนอผมขอ อวยพร พรในที่เลิศประเสริฐนานา จงมาช่วยนำพา ให้บรรดามีเพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้นทุกคนอย่าได้ คลอนแคลน ส่งใจไปถึงแฟนแฟนสุขทั่วแดนขอจงมีใจ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณเสียใจครับเจ้าภาพครับผม เอาก็ที่ฟ้าวกลับแท้ จังที่อะไรเจ้าของโซ่ล่ะก็กลับเลยเนาะ พรในที่เลิศประเสริฐนานา